ข้าวสวยพร้อมพริกแกงหมูกรอบแบบยั่วๆค่ะทุกคนค่ะ หืม ไข่ดาวค่ะ หืมมาดูกระดูกซี่โครงหมูนะคะนี่ อืม กุ้งสดค่ะ อืม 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 หอม ราดน้ำปลาร้าลงไปค่ะ อืม อร่อยยกนิ้วค่ะทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะมาพบกันอีกแล้วค่ะกับรายการไอซ์ซี่ กินยั่วค่ะสำหรับคลิปนี้ไอก็จะมารีวิวอาหารร้านเด็ดร้านดังของจังหวัดขอนแก่นให้ทุกคนดูค่ะซึ่งอาหารที่ไอจะมารีวิวในวันนี้ก็คือไอคัดมาจากแอป GrabFood นะคะจากไอคอนอร่อยยกนิ้วค่ะและสำหรับใครที่อยากทานอาหารร้านอร่อยให้ไว้ใจ GrabFood อร่อยยกนิ้วค่ะและอาหารที่ไอจะมารีวิวให้ทุกคนดูในวันนี้ก็คือบอกได้เลยว่าพิเศษสุดค่ะเพราะสามารถสั่งได้เฉพาะทาง GrabFood ที่เดียวเท่านั้นค่ะทุกคนค่ะสำหรับไอคอนอร่อยยกนิ้วนะคะก็คือเขาจะรวมอาหารร้านเด็ดร้านดังของแต่ละจังหวัดมาไว้ในไอคอนนี้สำหรับใครอยู่พื้นที่ไหนก็สามารถกดสั่งได้เลยนะคะโอเคค่ะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเรามากดสั่งแล้วก็มากินกันค่ะ ค่ะทุกคนค่ะและสำหรับเมนูแรกที่ไอจะมากินในวันนี้ก็คือซุปเปอร์เล้งหม้อไฟจากร้านก๋วยจั๊บเศรษฐีกังสดาลค่ะเดี๋ยวเรามาชิมกันค่ะว่ารสชาติจะเป็นยังไงค่ะ ก่อนอื่นขอซดน้ำก่อนนะคะ หืมมาดูกระดูกซี่โครงหมูนะคะนี่ขออนุญาตใช้มือนะคะอันนี้ก็คือ มันต้องแทะเนาะกินเล้ง นี่ทุกคนดู หืม อร่อยฉ่ำ อืม อืม อร่อยยกนิ้วค่ะทุกคนค่ะ ค่ะสำหรับเมนูที่สองนะคะก็คือตำหอยแครงกุ้งสดจากร้านแซ่บเสดิร์ดอาชีวะค่ะมาชิมกันค่ะว่ารสชาติจะเป็นยังไงค่ะทุกคนค่ะจะแซ่บเสดิร์ดจริงไหมค่ะ นี่เส้นมะละกอแบบ สี่เหลี่ยมนะคะ อืม ปลาร้านัวมาก กุ้งสดค่ะ อืม จิ้มน้ำส้มตำค่ะ อืม กุ้งสดเด้งมากค่ะทุกคนค่ะ นี่ หอยแครงค่ะ อืม ประทับใจกุ้งค่ะคือสดมาก จิ้มกับน้ำอืม นี่ อืม หอยแครงตัวใหญ่มากเนี่ย นี่ สำหรับร้านนี้ก็อร่อยยกนิ้วอีกแล้วค่ะทุกคนค่ะ อร่อยจริง ยกนิ้วให้เลยค่ะ โอ้ อืมอร่อยยกนิ้วค่ะ ค่ะและสำหรับเมนูที่สามนะคะก็คือเป็นตำป่าทะเลสุดแซ่บค่ะจากร้านตำเถิดขอนแก่นถนนประชาสโมสรนะคะเดี๋ยวเรามาชิมกันค่ะว่ารสชาติจะแซ่บไหมค่ะ ก่อนอื่นไอ้ขออนุญาตชิมน้ำก่อนนะคะ นี่ หืมปลาร้าขอนแก่นนัวเนาะทุกคน กุ้งค่ะ หืม หอยนาค่ะ หมึกกรอบผักบุ้ง อืม ปูม้าค่ะ อืม ปูม้าสดเนื้อเด้งมากทุกคนค่ะเพิ่งรู้ว่าส้มตำอีสานของทะเลก็สดเหมือนกันค่ะคิดว่าอยู่ไกลแล้วของทะเลจะไม่สดสดนะคะ ฉ่ำ อื สำหรับร้านนี้ประทับใจปูค่ะ คือสดมาก อืม อร่อย เผ็ดแซ่บอร่อยยกนิ้วค่ะ สำหรับเมนูที่แล้วก็ยังอยู่ที่อีสานอยู่นะคะทุกคนค่ะ แต่สำหรับเมนูต่อไปไอซ์จะพาทุกคนบินข้ามฝั่งไปถึงเกาหลีกันเลยทีเดียวค่ะ นั่นก็คือไก่ทอดซอสเผ็ดเกาหลีค่ะ แล้วก็ซี่โครงหมูซอสเผ็ดเกาหลีค่ะ แล้วก็จะมีหม้อไฟเกาหลีบูไดจิแกพร้อมชีสค่ะทุกคนค่ะ โอเคค่ะ หอมมากเลยค่ะ ตอนนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มกินกันได้เลยค่ะ โอ้ยชีสเยิ้มๆค่ะทุกคนค่ะ อืม อืม อร่อยยกนิ้วอีกแล้วค่ะทุกคนค่ะ อืม เส้นต๊อกค่ะ อืม อืม สำหรับเมนูนี้ไอ้ก็สั่งมาจากร้าน Chic Mac Factory นะคะ อร่อยมากทุกคน คือแบบกลิ่นอายสไตล์เกาหลีเลยค่ะ หอม ไก่ทอดซอสเผ็ดเกาหลีค่ะ มาดูในส่วนของซี่โครงหมูซอสเผ็ดเกาหลีค่ะทุกคนค่ะ นี่ ซอสเผ็ดเยิ้มๆ อืม อร่อยยกนิ้วค่ะ และสำหรับเมนูต่อไปนะคะ ทุกคนค่ะก็คือเป็นข้าวผัดพริกแกงหมูกรอบค่ะ จากร้านอสำลีอาหารตามสั่งค่ะ ทุกคนค่ะ มาดูกันค่ะว่าจานนี้จะอร่อยไหมกินให้ทุกคนดูนะคะ นี่ ข้าวสวยพร้อมพริกแกงหมูกรอบแบบยั่วๆค่ะ ทุกคนค่ะ หืม ไข่ดาวค่ะ อืม พริกแกงหมูกรอบ อืม อร่อยยกนิ้วอีกแล้วค่ะ รสชาติคือกลมกล่อม คือไม่ห่วงเครื่องนะทุกคนสำหรับร้านอาหารที่แบบว่าเวลาปรุงอาหารแบบไม่ห่วงเครื่องแบบเนี้ย เครื่องมันถึงมันอร่อยค่ะ แนะนำร้านนี้เลยค่ะ อืม สำหรับใครที่ชอบกินอาหารตามสั่งที่ได้กลิ่นอายความเป็นอาหารไทยจริงๆ ไอต้องยกให้ร้านนี้เลยค่ะ ร้านอสำลีอาหารตามสั่งนะคะ อืม อร่อยยกนิ้วค่ะ สำหรับเมนูต่อไปก็มาซับยั่วอีกแล้วนะคะ ทุกคนค่ะสำหรับเมนูเกาเหลาแซลมอนน้ำปลาร้าค่ะ จากร้านทอมไข่หอยบ้านกกอก <laughs> ไม่ใช่ค่ะทุกคนค่ะ ไม่ใช่บ้านกกอกนะคะ บ้านกอกค่ะ โอเคค่ะ ในส่วนของรสชาติจะแซ่บไหมเดี๋ยวไอจะมากินให้ทุกคนดูค่ะ ก่อนอื่นขอชิมน้ำปลาร้าก่อนนะคะ อืม นัวมาก แซลมอนแบบจุกๆยั่วๆค่ะ อืม ราดน้ำปลาร้าลงไปค่ะ นี่ อืม อืม เต็มปากเต็มคำมากเลยค่ะทุกคนค่ะสำหรับร้านนี้ก็ให้รางวัลอร่อยยกนิ้วอีกแล้วค่ะ คือน้ำปลาร้าเขานัวมาก บวกกับความแซลมอนแบบเด้งๆ ฉ่ำๆอืม อืม อืม เผ็ดอยู่นะทุกคน อืม ซื้อเกาเหลาแซลมอน แถมเส้นแก้วค่ะ นี่ มีความแถมเนาะ อืม อร่อยยกนิ้ว ค่ะทุกคนค่ะหลังจากกินแบบเมนูของคาวแบบอิ่มหนำสำราญแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาต่อกันที่เมนูของหวานกันบ้างค่ะนี่สำหรับเมนูของหวานในวันนี้เป็นโรตีทิชชู่ฝอยทองช็อกนะคะมาพร้อมกับวิปครีมค่ะแล้วก็จะมีในส่วนของชาชักด้วยนะคะนี่เลยค่ะแล้วก็จะมีในส่วนของโรตีตุมตามด้วยนะคะอันนี้ก็แบบเนยเยิ้มๆเลยค่ะทุกคนค่ะน่ากินไหมคะและสำหรับเมนูของหวานที่ทุกคนเห็นอยู่ตรงหน้าไอซ์ก็คือไอซ์สั่งมาจากร้านกูโรตีชาชักขอนแก่นนะคะในส่วนของรสชาติจะอร่อยหวานฉ่ำมากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวเรามาเริ่มกินได้เลยค่ะ แผ่นโรตีทิชชู่ค่ะ อืม มีความกรอบมาก เรามาใส่ท็อปปิ้งกันค่ะ ฝอยทอง ราดด้วยช็อกโกแลต นี่ ตามด้วยวิปครีมค่ะ ทุกคนดูมันเหมือนขนมเบื้องเลยเนาะ นี่ โรตีทิชชู่นะคะ อืม อร่อยค่ะ ในส่วนของชาชักค่ะ อืม โรตีตุมตามค่ะทุกคนค่ะนี่ เนยแบบเยิ้มๆเลยค่ะ ฉ่ำไหมคะ อืม อร่อยหนึบมากเลยค่ะ อืม อร่อยยกนิ้วค่ะทุกคนค่ะ อร่อยทุกร้านเลยค่ะทุกคนค่ะ อย่าลืมนะคะสำหรับใครที่อยากทานอาหารร้านอร่อย ให้ไว้ใจ GrabFood อร่อยยกนิ้วเลยค่ะสำหรับไอคอนอร่อยยกนิ้วนะคะ ก็คือเขาจะรวมอาหารร้านเด็ดร้านดังในตำนานของแต่ละจังหวัดมารวมไว้ในไอคอนนี้ค่ะ และสำหรับใครที่อยู่พื้นที่ไหน อยากทานอาหารร้านเด็ดร้านดังในตำนานของแต่ละจังหวัด ก็สามารถเข้าในไอคอน GrabFood อร่อยยกนิ้วได้เลยนะคะ โอเคค่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ไอด้วยนะคะ และที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนค่ะ ที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆจากไอซ์นะคะสำหรับคลิปนี้ไอซ์ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย